SPF_Curtain สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาติดม่านร้านนวดกันนะครับ โอ้ที่ลำลูกกานะครับ เป็นสีโทนสไตล์มินิมอลมูจิเลยนะครับ สีครีมเข้ากันมากนะครับมีลูกค้ามาด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ความรู้สึกก่อนติดตั้งกับหลังติดตั้ง
รู้สึกเคลียร์ชัดเจนดีครับ ออกมาตามที่คาดหวังไว้เลยครับ happy เลยครับใช่
แล้วรู้จักร้านผมได้ยังไงครับ
ตอนแรกผมไป search ในกลุ่มกลุ่มผ้าม่านใน
ครับ
Facebook เนี่ยแหละครับ แล้วก็พอเห็นเป็นเพจแล้วก็เลยเข้าไปในเพจนะครับ แล้วก็เข้าไปถูกใจแล้วก็ทักหาแล้วก็ดูข้อมูลที่เคยทำอะไรไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทักหาคุยกันก็คุยกันง่ายสะดวกชัดเจน
ครับ
สบายๆครับ
ครับวันนี้